วันนี้ลมตะวันตกระดับบนเคลื่อนผ่านประเทศไทย ลมมรสุมยังคงมีกำลังปานกลาง เตือน 39 จังหวัดยังต้องระวังฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักค่ะ ฝนทิ้งช่วงจะเกิดขึ้นบางพื้นที่แต่ไม่ทั้งประเทศ โดยเฉพาะหลังวันที่ 17 มิถุนายน ฝนจะลดลงอีกค่ะ ส่วนหลังวันที่ 22 มิถุนายนนี้กรมอุตุเตือน ลมมรสุมจะมีกำลังแรงขึ้น พื้นที่ไหนฝนจะเพิ่มขึ้นบ้าง ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนี้เลยค่ะ
ตกไม่ถึง10 นาทีดู หญ้าหนูมันจะขึ้นไหมพี่เนี่ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาด๊ำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 24 มิถุนายนค่ะ วันนี้สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ที่ไหนร้อนที่ไหนฝนตกอย่าลืมแจ้งข่าวไว้ที่คอมเมนต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบน ประเทศไทยและอ่าวไทย ส่วนร่องมรสุมเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านประเทศเมียนมาและลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียค่ะ นอกจากนี้ยังมีลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนค่ะ เป็นลมที่เหนือพื้นดินขึ้นไปนะคะ เคลื่อนผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกค่ะสำหรับสภาพอากาศในวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ไปดูเรดาร์ย้อนหลังสรุปพื้นที่ที่มีฝนตกไปแล้วค่ะ ในช่วงเช้ามืดของวันที่ 15 มิถุนายนค่ะ ก็จะมีฝนตกบริเวณภาคเหนือด้านตะวันตกนะคะ รวมถึงภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่าง จากนั้นในช่วงเที่ยงถึงช่วงบ่ายก็มีฝนกลุ่มใหม่ค่ะ เข้ามาบริเวณภาคเหนือด้านตะวันตกอีกนะคะ เคลื่อนไปยังภาคเหนือด้านตะวันออกค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีฝนบริเวณภาคตะวันออกตอนบนค่ะ อีสานตอนบนและอีสานตอนล่าง ส่วนภาคใต้ก็จะมีฝนตกตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ลงไปฝั่งอ่าวไทยเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ส่วนฝั่งอันดามันจะมีเฉพาะตอนบนค่ะ ซึ่งตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 17 มิถุนายน มรสุมมีกำลังอ่อนลงเล็กน้อยค่ะ ทำให้ฝนบริเวณประเทศไทยตอนบนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ส่วนใหญ่เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง โดยเฉพาะด้านรับลมมรสุม จังหวัดที่ใกล้กับทะเล จังหวัดที่ใกล้กับชายแดน รวมถึงด้านตะวันตกของแต่ละภาคค่ะ ส่วนหลังจากนั้นนะคะ ในช่วงวันที่ 18 ถึง 21 มิถุนายน ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนลดลงค่ะ แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคตะวันออกค่ะ ส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็จะมีกำลังอ่อนลงด้วยค่ะ โดยจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 1-2 เมตร หลังจากนั้นค่ะ กรมอุตุเตือนในช่วงวันที่ 22 ถึง 24 มิถุนายน ลมมรสุมจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ด้านรับลมมรสุมค่ะ ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในระยะนี้ มีเพียงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เท่านั้นนะคะ ไม่มีร่องมรสุม หรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำรวมถึงไม่มีพายุที่จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยในระยะ 10-15 วันจากนี้ค่ะ ช่วงนี้บางพื้นที่ยังมีฝนตกอยู่นะคะ แต่ว่าบางพื้นที่ฝนลดลงแล้วแดดมากขึ้น และก็ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่ฝนไม่ค่อยตกเลยหรือว่าตกน้อยมากค่ะ ก็ต้องทำใจนะคะ ปีนี้เป็นปีเอลนิโญค่ะ พื้นที่ไหนที่แล้งก็แล้งจัดไปเลยนะคะ ส่วนพื้นที่ไหนฝนตกก็ถือว่าโชคดีค่ะ และส่วนมากก็จะตกซ้ำๆบริเวณจังหวัดเดิมๆด้วยค่ะ สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากภูมิประเทศในพื้นที่นั้นๆค่ะ โดยกรมอุตุคาดการไว้ว่าในช่วงตลอด 6 สัปดาห์นี้นะคะ ก็คือตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงประมาณกลางเดือนกรกฎาคมค่ะ ฝนจะลดน้อยลง อาจเกิดฝนทิ้งช่วงได้เป็นบางพื้นที่ แต่ไม่ทั้งประเทศค่ะ ยังมีบางพื้นที่ที่ยังมีฝนตกอยู่บริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบน ซึ่งใกล้กับแนวร่องมรสุมค่ะ มีแนวโน้มที่จะเกิดฝนทิ้งช่วงได้ หรือหากมีฝน การกระจายเชิงปริมาณ และพื้นที่ฝนก็จะน้อยค่ะ โดยฝนจะกลับมาเพิ่มขึ้น ก็อาจจะต้องรอหลังกลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะ ไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 16 มิถุนายนแยกแต่ละภาคค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย บึงกาฬ นครพนม และชัยภูมิ อุณหภูมิสูงสุด 35 องศา ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล อุณหภูมิสูงสุด 35 องศา ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด 34 องศา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิสูงสุด 36 องศา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิสูงสุด 34 องศา ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ มาต่อที่แอป Windy ค่ะ ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง ECMWF บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบาง หรือเป็นแค่เมฆครึ้ม สีเขียวสีเหลืองฝนปานกลาง สีแดงและสีชมพูฝนตกหนักที่สุด แบบจำลองไม่ได้แม่นยำ 100% อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอด้วยนะคะ จะได้เห็นวันที่และเวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะ เริ่มในช่วงเช้ามืดวันศุกร์ที่ 16 มิถุนายนค่ะ พื้นที่ที่มีสีฟ้านะคะก็คือบริเวณภาคเหนือด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนตากค่ะ เป็นสีฟ้าอ่อนเล็กน้อย ภาคกลางค่ะมีสีฟ้าเล็กน้อย ด้านตะวันตกของภาคค่ะภาคอีสานค่ะมีสีฟ้าในช่วงเช้ามืดบริเวณจังหวัดบึงกาฬสกลนครและนครพนมค่ะอาจมีฝนตกบางพื้นที่นะคะซึ่งก็เป็นปกติอยู่แล้วในช่วงเช้ามืดค่ะภาคตะวันออกมีสีฟ้าบริเวณจังหวัดจันทบุรีตราดใกล้ทะเลค่ะส่วนภาคใต้ช่วงเช้ามีสีน้อยมากนะคะมีใกล้ทะเลของจังหวัดระนองเท่านั้นค่ะ6โมงเช้าวันศุกร์ที่16มิถุนายนค่ะฝนสียังไม่ค่อยเยอะนะคะในทุกภาคค่ะมีสีฟ้าอ่อนด้านใกล้ชายแดนพม่าค่ะภาคตะวันออกพื้นที่ใกล้ทะเลภาคอีสานแถวบึงกาฬนครพนมแล้วก็เพิ่มแถวอุบลแถวใกล้ชายแดนมาด้วยค่ะส่วนภาคใต้สีก็ยังน้อยอยู่มากค่ะ เที่ยงวันศุกร์ที่16มิถุนายนค่ะสีเริ่มเพิ่มขึ้นภาคเหนือเน้นด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนตากค่ะเป็นสีฟ้าถึงสีเหลืองโดยมีสีเหลืองแถวจังหวัดตากแล้วก็แถวกำแพงเพชรรวมถึงแถวจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะแถวลมสักภาคกลางมีสีฝั่งกาญจนบุรีและมีสีเพิ่มขึ้นฝั่งจังหวัดปทุมธานีกรุงเทพสมุทรปราการค่ะเป็นสีฟ้าถึงสีเหลืองภาคตะวันออกสีเพิ่มมากขึ้นค่ะโดยมีสีฟ้าทุกจังหวัดสีเขียวเหลืองแถวสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกและระยองค่ะส่วนภาคอีสานสียังคงน้อยอยู่นะคะในช่วงเที่ยงภาคใต้สีก็ยังคงน้อยอยู่ค่ะมีสีฟ้าอ่อนบ้างช่วงกลางภาคค่ะบ่ายวันศุกร์ที่16มิถุนายนสีเพิ่มขึ้นในทุกภาคค่ะภาคเหนือมีสีส่วนใหญ่เน้นด้านตะวันตกและตอนล่างของภาคค่ะสีเหลืองอยู่แถวจังหวัดกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะส่วนสีฟ้าคืออุตรดิตถ์สุโขทัยตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ค่ะภาคกลางสีเยอะขึ้นนะคะโดยมีสีเหลืองแถวนครสวรรค์อุทัยธานีสุพรรณบุรีชัยนาทค่ะส่วนจังหวัดอื่นเป็นสีฟ้าถึงสีเขียวทุกจังหวัดยกเว้นแถวตอนล่างของภาคนะคะแถวกรุงเทพปริมณฑลสีค่อนข้างน้อยค่ะภาคตะวันออกในช่วงบ่ายวันศุกร์สีน้อยลงค่ะโดยยังเหลือสีฟ้าเขียวบริเวณจังหวัดสระแก้วปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดส่วนภาคอีสานสีเยอะขึ้นค่ะจะเริ่มจากทางด้านตะวันตกและตอนล่างของภาคก่อนค่ะเลยชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลและสีฟ้าอ่อนแถวขอนแก่นหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬค่ะส่วนภาคใต้ค่ะบ่ายวันศุกร์ก็มีสีเพิ่มขึ้นส่วนใหญ่ฝั่งอ่าวไทยค่ะตั้งแต่เพชรบุรีประจวบชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาค่ะมีฝนตกบางพื้นที่นะคะไม่ใช่ทั้งจังหวัดค่ะ เย็นวันศุกร์ที่ 16 มิถุนายนค่ะบริเวณภาคเหนือสีอ่อนลงนะคะสีน้อยลงโดยยังมีสีเหลืองอยู่แถวจังหวัดพิษณุโลกพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์สีฟ้าอุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรแม่ฮ่องสอนตากภาคกลางค่ะยังคงมีสีอยู่ทุกจังหวัดนะคะสีฟ้าเป็นส่วนใหญ่ค่ะสีเหลืองก็คือแถวนครสวรรค์ลพบุรีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีนครปฐมอยุธยาปทุมธานีค่ะภาคตะวันออกสีน้อยลงค่ะโดยยังเหลือสีส่วนใหญ่แถวปราจีนบุรีนครนายกจังหวัดอื่นสีอ่อนๆค่ะภาคอีสาน สีเขียวเหลืองขยับไปทางตอนกลางและด้านตะวันออกของภาคมากขึ้นค่ะแถวอุดรธานีขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรศรีสะเกษอุบลค่ะส่วนจังหวัดอื่นเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะยกเว้นด้านตะวันตกของภาคสีเริ่มอ่อนลงนะคะก็คือเลยชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สีน้อยลงค่ะส่วนภาคใต้เย็นวันศุกร์สีอ่อนลงค่ะมีสีฟ้าอยู่แถวเพชรบุรีค่ะประจวบเล็กน้อยบางพื้นที่แล้วก็สุราษฎร์ธานีตอนล่างของจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาสตูลแล้วก็3จังหวัดชายแดนใต้ก็มีสีบ้างแต่ว่าน้อยมากค่ะค่ำวันศุกร์ที่ 16 มิถุนายนสีลดลงอีกนะคะภาคเหนือแทบจะไม่มีแล้วภาคกลางก็ลดลงค่ะเหลือทางฝั่งสมุทรปราการกรุงเทพปทุมสระบุรีค่ะภาคตะวันออกมีสีเพิ่มขึ้นค่ะสีฟ้าสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีแล้วก็ใกล้ทะเลของระยองจันทบุรีค่ะส่วนภาคอีสานสีลดลงค่ะโดยยังเหลือสีฟ้าเขียวอยู่แถวบึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจอุบลกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคามและบุรีรัมย์ค่ะมีฝนตกบางพื้นที่นะคะการแจ้งจังหวัดเป็นแจ้งพื้นที่ที่มีโอกาสตกนะคะไม่ได้แปลว่าตกทุกอำเภอหรือไม่ได้ตกทุกจังหวัดแต่จะอยู่ในบริเวณพื้นที่นี้ค่ะส่วนภาคใต้ค่ำวันศุกร์สีน้อยลงมากนะคะไม่มีสีเลยทุกจังหวัดค่ะตีหนึ่งวันเสาร์ที่ 17 มิถุนายนภาคเหนือสีน้อยค่ะมีสีเล็กน้อยเชียงรายตอนบนของจังหวัดแล้วก็บริเวณแถวจังหวัดสุโขทัยอุตรดิตถ์ค่ะภาคกลางสีน้อยมากค่ะมีแถวกรุงเทพสมุทรปราการภาคตะวันออกมีสีอยู่ทุกจังหวัดนะคะมีสีฟ้าเป็นส่วนใหญ่สีเขียวเหลืองเล็กน้อยแถวสระแก้วคลองหาดค่ะแถวระยองแล้วก็แถวจังหวัดตราดส่วนภาคอีสาน ช่วงตีหนึ่งวันเสาร์มีสีเหลืองบริเวณจังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนมแล้วก็กาฬสินธุ์ค่ะภาคใต้มีสีเพิ่มเข้ามาเล็กน้อยค่ะเป็นสีฟ้าบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตและกระบี่เช้ามืดวันเสาร์ที่ 17 มิถุนายนภาคเหนือมีสีฟ้าถึงเขียวเหลืองบริเวณจังหวัดสุโขทัยอุตรดิตถ์แล้วก็พิษณุโลกค่ะส่วนภาคกลางในช่วงเช้ามืดสียังน้อยอยู่นะคะมีสีฟ้าอ่อนบริเวณจังหวัดใกล้ทะเลภาคตะวันออกสีน้อยลงค่ะสีฟ้าแถวปราจีนบุรีนครนายกจันทบุรีตราดภาคอีสานยังคงเป็นพื้นที่เดิมๆนะคะสีฟ้าถึงเขียวเหลืองบริเวณจังหวัดบึงกาฬหนองคายอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลร้อยเอ็ดยโสธรกาฬสินธุ์ค่ะส่วนใหญ่เป็นด้านตะวันออกของภาคนะคะส่วนภาคใต้ค่ะมีสีฟ้าบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังแล้วก็พื้นที่ที่ติดกันของสุราษฎร์ธานีกับนครศรีธรรมราชค่ะ6โมงเช้าวันเสาร์ที่ 17 มิถุนายนค่ะบริเวณภาคเหนือสียังน้อยอยู่มากนะคะภาคกลางสีไม่มีค่ะภาคตะวันออกมีสีอ่อนใกล้ทะเลส่วนภาคอีสานยังคงเป็นด้านตะวันออกของภาคจังหวัดเดิมค่ะภาคใต้สีไม่มีค่ะ เที่ยงวันเสาร์ที่ 17 มิถุนายนค่ะมีสีเพิ่มขึ้นเล็กน้อยไม่เยอะค่ะภาคเหนือส่วนใหญ่ด้านตะวันตกแม่ฮ่องสอนตากค่ะจังหวัดอื่นเป็นสีฟ้าอ่อนภาคกลางมีแค่ฝั่งกาญจนบุรีภาคตะวันออกอ่อนๆแถวจันทบุรีตราดสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกค่ะภาคอีสานค่ะมีสีฟ้าบริเวณจังหวัดอุบลศรีสะเกษแล้วก็อำนาจเจริญค่ะส่วนจังหวัดอื่นสีอ่อนมากค่ะส่วนภาคใต้เริ่มมีสีฟ้าเข้ามาเยอะขึ้นบริเวณจังหวัดชุมพรระนองพังงา ภูเก็ต กระบี่ แล้วก็ตรังค่ะ รวมถึงสุราษฎร์ธานีตอนบนของจังหวัดค่ะ บ่ายวันเสาร์ที่ 17 มิถุนายนค่ะ สีเพิ่มขึ้นนะคะ ภาคเหนือจะเน้นด้านตะวันตกและตอนล่างของภาคเหมือนเดิมค่ะ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ โดยมีสีเขียวเหลืองแถวกำแพงเพชรค่ะ ภาคกลางมีสีเขียวเหลืองแถวกาญจนบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ ก็จะเป็นนครสวรรค์จะเป็นด้านที่ติดกับกาญจนบุรีนะคะ แล้วก็มีสีฟ้าค่ะ สุพรรณ ชัยนาท ราชบุรี นครปฐม ลพบุรี สระบุรีค่ะ ภาคตะวันออกยังคงเป็นแค่สีฟ้าอ่อนนะคะ ทุกจังหวัดส่วนใหญ่แถวสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ภาคอีสานสีก็เริ่มเยอะขึ้นค่ะ สีเขียวเหลืองฝั่งจังหวัดนครพนม มุกดาหาร อำนาจ อุบล ศรีสะเกษ จังหวัดอื่นเป็นสีฟ้าเกือบทุกจังหวัดยกเว้นภาคอีสานตอนบนค่ะ ส่วนภาคใต้บ่ายวันเสาร์มีสีทุกจังหวัดเลยนะคะ ส่วนใหญ่เป็นสีฟ้า เขียวเหลืองแถวสุราษฎร์ธานี ตรัง นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และนราธิวาสค่ะ เย็นวันเสาร์ที่ 17 มิถุนายน ภาคเหนือสีน้อยลงค่ะ ส่วนใหญ่มีสีด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนตากที่ใกล้ชายแดน แล้วก็ตอนล่างแถวเพชรบูรณ์ค่ะ ส่วนภาคกลางสีจะเยอะขึ้นนะคะ มีสีเหลืองเยอะขึ้นในช่วงเย็นวันเสาร์ สีเหลืองเกือบทุกจังหวัดเลยค่ะ ยกเว้นฝั่งกาญจนบุรี อุทัยธานี แล้วก็นครสวรรค์ ด้านที่ติดกับกาญจนบุรีค่ะ ที่ไม่ค่อยมีสี ภาคตะวันออกมีสีแค่ฝั่งปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยองค่ะ ภาคอีสานสีน้อยลงค่ะ ส่วนใหญ่อยู่แถวตอนกลางถึงตอนล่างนะคะ บางพื้นที่ของชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจ ศรีสะเกษ แล้วก็สุรินทร์ค่ะ ส่วนภาคใต้เย็นวันเสาร์สีลดลงนะคะ ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี และสีเขียวเหลืองแถวสงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ ค่ำวันเสาร์ที่ 17 มิถุนายน ภาคเหนือมีสีเป็นกลุ่มเล็กๆค่ะ สีเล็กน้อยแถวจังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร แล้วก็เพชรบูรณ์ตอนล่างของจังหวัดค่ะ ส่วนภาคกลางสีอ่อนลงนะคะ ก็จะเหลือแค่สีฟ้าไม่มีสีเหลืองแล้วค่ะ มีโอกาสตกน้อยลง แถวนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี กรุงเทพปริมณฑล ปทุม อยุธยา นครปฐม ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทองค่ะ ภาคตะวันออก มีสีเหลืองแถวระยองค่ะ แล้วก็สีฟ้าสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และจันทบุรี ภาคอีสานมีสีเขียวเหลืองส่วนใหญ่ทางตอนล่าง นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบล อำนาจเจริญ และตอนบนมีสีเหลืองแถวบึงกาฬและพื้นที่ใกล้เคียงเท่านั้นค่ะ ส่วนภาคใต้ค่ำวันเสาร์ไม่มีสีแล้วค่ะ ต่อไปดูแนวโน้มฝนคร่าวๆนะคะ แบบจำลองยิ่งไกลยิ่งไม่แม่นค่ะ เช้ามืดวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายน ภาคเหนือเหลือสีฟ้าด้านตะวันออกและตอนล่างของภาคค่ะ ส่วนภาคอีสาน แถวตอนบนบึงกาฬ สกลนคร นครพนมยังคงมีสีเหลืองอยู่นะคะ แล้วก็สีฟ้าอ่อนจังหวัดที่ติดชายแดน ภาคกลางไม่มีสีค่ะ ภาคตะวันออกสีน้อยลงมาก และภาคใต้ไม่มีสีค่ะ บ่ายวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายนค่ะ ยังคงมีโอกาสเกิดฝนบางพื้นที่นะคะ ภาคเหนือเน้นด้านตะวันตกและตอนล่างของภาคค่ะ มีสีเหลืองทางตอนล่างของภาค ภาคกลางมีฝนบางพื้นที่ไม่ค่อยเยอะนะคะ เป็นสีฟ้าส่วนใหญ่ ภาคตะวันออกมีสีฟ้าเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ภาคอีสานมีสีฟ้าทางด้านตะวันตกและตะวันออกของภาค ภาคใต้มีสีแค่บริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะ ช่วงค่ำวันอาทิตย์ค่ะ สีก็จะลดลงนะคะ โดยยังเหลืออยู่บริเวณภาคอีสานด้านตะวันออกค่ะ เช้ามืดวันจันทร์ที่ 19 มิถุนายนค่ะ อีสานตอนบนแถวบึงกาฬ สกลนคร นครพนมค่ะ มีสีเข้ามานะคะ เป็นสีฟ้าอ่อนค่ะ ไม่เหลืองนะคะ จากนั้นในช่วงเช้าก็จะมีสีเข้ามาบริเวณภาคใต้ค่ะ ฝั่งอันดามันและอ่าวไทยตอนบนถึงตอนกลางค่ะ รวมถึงภาคตะวันออกด้วยนะคะ ภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่างสีเพิ่มขึ้นในช่วงเที่ยงค่ะ ช่วงบ่ายวันจันทร์ก็จะมีสีบริเวณภาคตะวันออกค่ะ ภาคกลางตอนบน ภาคเหนือเล็กน้อยบางพื้นที่ ภาคอีสานด้านตะวันตกค่ะชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์นะคะ ส่วนภาคใต้มีสีแค่บริเวณ 3 จังหวัดชายแดนใต้ค่ะ ช่วงค่ำวันจันทร์ค่ะ สีก็จะลดลงเหลือบริเวณภาคเหนือตอนบนกับอีสานตอนบนค่ะ เช้ามืดวันอังคารที่ 20 มิถุนายนค่ะ ก็จะมีสีบริเวณเหนือตอนบนนะคะ ด้านที่ติดกับลาวกับอีสานตอนบนค่ะ แถวบึงกาฬก็ยังตกอยู่ทุกวันนะคะในช่วงเช้าสีน้อยนะคะ จากนั้นในช่วงบ่ายมีสีเพิ่มขึ้นบ้างไม่ค่อยเยอะค่ะ ส่วนใหญ่ภาคเหนือเป็นสีฟ้าอ่อนด้านตะวันตกของภาค ภาคกลางด้านตะวันตก ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก แล้วก็อีสานล่างใกล้ชายแดนกัมพูชา ส่วนภาคใต้จะมีตอนบนแถวเพชรบุรีค่ะ และฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปถึงนราธิวาสมีฝนมีสีบางพื้นที่ค่ะ ช่วงค่ำก็จะมีสีบริเวณภาคกลางค่ะ ช่วงค่ำวันอังคารนะคะ จากนั้นช่วงดึกมีสีบริเวณภาคเหนือตอนล่างและภาคเหนือด้านตะวันออกรวมถึงอีสานตอนบนค่ะ เช้ามืดวันพุธที่ 21 มิถุนายนค่ะ สีแถวภาคเหนือด้านตะวันออกอีสานตอนบนค่ะ จากนั้นในช่วงใกล้ๆเช้านะคะ สีก็จะลดลง บ่ายวันพุธที่ 21 มิถุนายนค่ะ สีค่อนข้างน้อยนะคะ เป็นแค่สีฟ้าอ่อนภาคเหนือตอนบน ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกอีสานล่าง และภาคใต้ตอนบนถึงตอนกลางค่ะ ค่ำวันพุธที่ 21 มิถุนายนค่ะ สีลดลงนะคะ โดยยังเหลือภาคเหนือด้านตะวันออกที่ติดกับลาวและอีสานตอนบน บึงกาฬและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ เช้ามืดวันพฤหัสที่ 22 มิถุนายนค่ะ สีน้อยมากในทุกภาคค่ะ บ่ายวันพฤหัสที่ 22 มิถุนายนค่ะ มีสีน้อยมากนะคะ สีฟ้าอ่อนๆเท่านั้นค่ะ ภาคเหนือด้านที่ติดชายแดน ภาคกลางด้านตะวันตก ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกกับอีสานน้อยมากค่ะ ส่วนภาคใต้มีบ้างเล็กน้อย อันดามันตอนบน ภาคใต้ตอนบน และ 3 จังหวัดชายแดนใต้ค่ะ ค่ำวันพฤหัสที่ 22 มิถุนายน มีสีบริเวณภาคเหนือ ภาคเหนือด้านที่ติดกับลาว และอีสานตอนบน รวมถึงภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกค่ะ เช้ามืดวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายน สีพื้นที่เมื่อกี้เบาบางลงค่ะ บ่ายวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายน สีก็น้อยมากนะคะ ใหญ่มีสีฟ้าอ่อนๆบริเวณภาคเหนือค่ะ โดยเฉพาะด้านตะวันตกที่ติดกับพม่า ภาคกลางสีอ่อนๆเล็กน้อย ภาคตะวันออกอีสานล่างค่ะ ส่วนภาคใต้ก็สีน้อยมากค่ะ ค่ำวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายนสีลดลงเหลือทางภาคเหนือจังหวัดที่ติดชายแดนภาคอีสานตอนบนภาคอีสานด้านตะวันออกที่ติดชายแดนภาคตะวันออกค่ะนอกจากนั้นไม่มีสีเลยเช้ามืดวันเสาร์ที่ 24 มิถุนายนสีลดลงอีกค่ะบ่ายวันเสาร์ที่ 24 มิถุนายนค่ะมีสีเพิ่มขึ้นบ้างแต่ว่าเป็นแค่สีฟ้านะคะบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกอีสานล่างภาคใต้ตอนบนและตอนกลางค่ะพื้นที่ตกก็จะเป็นพื้นที่เดิมๆจังหวัดเดิมๆค่ะที่ไม่ตกก็ไม่ตกอยู่นั่นนะคะที่ตกก็ตกอยู่ทุกวันอย่างเช่นแถวบึงกาฬค่ะแบบจำลองยิ่งไกลยิ่งไม่แม่นนะคะมาอัปเดตกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ โดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่เช้าวันศุกร์ที่ 16 มิถุนายนไปจนถึงเที่ยงวันเสาร์ที่ 17 มิถุนายนค่ะสถานที่แรกบางไทรอยุธยาวันศุกร์มีค่าฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะช่วงบ่าย 3 มิลลิเมตรช่วงค่ำถึงดึกอีก 3 มิลลิเมตรส่วนวันเสาร์มีค่าฝนช่วงบ่ายอีก 4 มิลลิเมตรศรีนรงค์และสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์วันศุกร์มีค่าฝนในช่วงเย็นถึงค่ำค่ะประมาณ 3-4 มิลลิเมตรอาจมีฝนตกหรืออาจเป็นแค่เมฆครึ้มค่ะส่วนวันเสาร์ช่วงเช้ามีเมฆมากค่ะแม่สอดและด่านแม่ละเมาจังหวัดตากวันศุกร์มีค่าฝนช่วงบ่ายถึงเย็น 3-5 มิลลิเมตรส่วนวันเสาร์มีค่าฝนช่วงบ่าย 3 มิลลิเมตรเวียงสะบ้านนาสารและพุนพินสุราษฎร์ธานีวันศุกร์มีค่าฝนช่วงค่ำถึงดึกค่ะประมาณ 3-4 มิลลิเมตรส่วนวันเสาร์มีแดดมากขึ้นมีค่าฝนเล็กน้อยในช่วงบ่ายค่ะส่วนเคียนซาสุราษฎร์ธานีวันศุกร์มีค่าฝนไม่ถึง 1 มิลลิเมตรในช่วงกลางวันค่ะนอกจากนั้นเป็นแดดสลับเมฆครึ้มวันเสาร์มีแดดมากขึ้นค่ะเวียงเทิงจังหวัดเชียงรายวันศุกร์มีค่าฝนน้อยมากค่ะส่วนใหญ่เป็นแดดสลับเมฆครึ้มวันเสาร์ก็มีค่าฝนน้อยค่ะไม่ถึง 1 มิลลิเมตรศรีสำโรงสุโขทัยวันศุกร์มีค่าฝนช่วงบ่ายถึงเย็น 5 มิลลิเมตรวันเสาร์มีค่าฝนช่วงเช้ามืด 12 มิลลิเมตรค่ะบ้านใหม่ชัยพจน์และหนองหงบุรีรัมย์วันศุกร์มีค่าฝนช่วงเย็นหรือค่ำค่ะ 4-8 มิลลิเมตรวันเสาร์ช่วงเช้ามีแดดค่ะบ้านหนองดินแดงนครปฐมวันศุกร์มีค่าฝนช่วงเย็นถึงค่ำ 4 มิลลิเมตรส่วนวันเสาร์เป็นแดดสลับเมฆครึ้มอาจจะมีค่าฝนในช่วงบ่ายค่ะบ้านโค้งวิไลจังหวัดกำแพงเพชรวันศุกร์มีค่าฝนช่วงเย็น 6 มิลลิเมตรส่วนวันเสาร์เป็นแดดสลับเมฆครึ้มบ้านหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีวันศุกร์ค่าฝนค่อนข้างน้อยค่ะตั้งแต่เช้าถึงเย็นมีค่าฝนรวมๆประมาณ 1 มิลลิเมตรอาจจะเป็นแค่เมฆครึ้มๆหรือไม่มีฝนไม่มีเมฆเลยค่ะส่วนวันเสาร์ก็เป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะสว่างวีระวงศ์อุบลราชธานีวันศุกร์เป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะมีค่าฝนในช่วงเย็นหรือค่ำ 7 มิลลิเมตรส่วนวันเสาร์ก็ยังคงเป็นแดดสลับเมฆครึ้มมีค่าฝนเล็กๆน้อยๆค่ะอาจจะมีเมฆครึ้มๆหรือฝนตกเบาบางได้ค่ะแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิวันศุกร์มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะค่าฝนไม่ถึง 1 มิลลิเมตรในช่วงเย็นถึงค่ำส่วนวันเสาร์ค่าฝนก็ยังคงน้อยอยู่ค่ะละอุ่นจังหวัดระนองวันศุกร์มีค่าฝนค่ะช่วงเช้า 6 มิลลิเมตรช่วงเย็นถึงค่ำ 4 มิลลิเมตรวันเสาร์ช่วงเช้าก็มีค่าฝนเลยค่ะ 4 มิลลิเมตรและช่วงบ่ายอีก 2-3 มิลลิเมตรระวังลมแรงในช่วงกลางวันด้วยค่ะ สิชลนครศรีธรรมราช วันศุกร์มีค่าฝนช่วงบ่ายถึงเย็นประมาณ 2-3 มิลลิเมตร และช่วงเย็นถึงค่ำอีก 6 มิลลิเมตร วันเสาร์ช่วงเช้าไม่มีฝนค่ะ อาจจะมีค่าฝนในช่วงบ่าย และสุดท้ายปะเหลียนจังหวัดตรัง วันศุกร์ค่าฝนน้อยมากค่ะ ช่วงบ่ายถึงเย็นประมาณ 1 มิลลิเมตร มีแดดเป็นส่วนใหญ่ ค่าฝนจะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงดึกๆค่ะ 5 มิลลิเมตร ส่วนวันเสาร์ช่วงบ่ายมีค่าฝน 3 มิลลิเมตร ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าแบบนี้ แจ้งชื่อสถานที่ พร้อมด้วยคำว่าปักหมุดแจ้งไว้ที่คอมเมนต์ และรอดูในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ